มะเขือยักษ์ มะเขือ เอ้ยมะเขือ <laughs> แตงกวาปลูกในกระถางค่ะทุกคน ทุกต้นเลย มันแตงกวาพันธุ์เล็กชื่อภาษาเยอรมันมัน Schneckgurke นะคะคุณอีกซื้อเมล็ดพันธุ์จากนี่แหละในร้านของเยอรมันนี่แหละ หน่วยเล็กๆแซ่บๆนู่นนะอีกอุ้ยนู่นนะอันนี้ก็ในกระถางนะคะมะเขือเปราะ นู่นพริกนู่นแตงกวากันในกระถาง เยอะแยะเลยโหระพา ทางนี้ก็มี นี่ต้นกล้วยจะไปได้เอาลงกระถางใหญ่กว่านี้นะคะ ว่าจะเอาลงดินแหละยังหาพื้นที่ไม่ได้นี่ก็แมงลักในกระถางนู่นพริกในกระถางเต็มนี่เพิ่งตัดใบทำความสะอาดดู โอ้ยนู่นนะกำลังแบบเป็นลูกติดลูก นี่ ดูติดลูกแต่จะพาไปดูอันนี้ทุกคน ปาดมันคักมันแน่มันหน่วยบักใหญ่เลยค่ะนี่นี่นี่ดูคนดู ฝ่ามือนี่ ปาดมันใหญ่อย่างนี้นะ ตอนออกมามันตูดบานๆอันนี้มันใหญ่ปล่อยให้ใหญ่ใหญ่ต้นมันจะเอ็นแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวคุณนี่จะพาตัด เพราะว่ามัน ลูกอื่นมันจะได้โตเนี่ยทุกคนมันกำลังติดดอกนี่ มันกำลังติดลูกนะ เดี๋ยวจะพาตัด อันนี้ก็เป็น ที่ซื้อมานะมันปลูกมีอยู่5 สายพันธุ์นะทุกคนมะเขือเปราะพี่สาวก็ซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่งมาให้นะคะจากเมืองไทยเลยนี่อันนี้คางกบเคืองนี่ก็ลูกใหญ่ มันน่าจะเป็นคางกบเคืองแหละเนี่ย แต่มันกลายพันธุ์ไว้มันคือใหญ่ดากใหญ่อ้วมต้นอย่างนี้ดู นี่ เปลี่ยน มิด นี่ โอ้ ตกดังปั๊ว <laughs> ป๊อทุกคนมะเขือยักษ์ ดูว้ายมีอะไรด้วยเนี่ยบักกะดอ อ๋อก็มีบักกะดอ <laughs> ทุกคนจ๋า ดูความใหญ่ โอ้มันใหญ่เท่าหน้าเนี่ยโอ้ ปาดลูกเดียวแกงได้เต็มหม้อดูปาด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  บักแตงโมบ้า <laughs> มะเขือพันธุ์บักแตงโม งานในสวนเยอะมากดูพืชผักทุกคน <laughs> คุณเองเคลียร์หน้าบ้านยันแบบทุกส่วนของบ้านเลยทุกคนอยากมีเวลาทำความสะอาดเนาะก็เลยแบบอากาศมันดีนะคะถ้าทำวิดีโอเราก็จะแบบไม่มันตะกุกตะกักอ่ะก็เลยแบบอยากทำให้เสร็จเรียบร้อยป้าจะพาไปเก็บมะเขือยักษ์ดูมะเขือยักษ์ทุกคน ลูกใหญ่มากดู โอ้ ปลูกมะเขือหลายชนิดเลยเพราะว่าพี่สาวส่งมาให้เนาะคุณหญิงชอบกินมะเขือเปราะนะคะก็เลยแบบอันนี้ไข่เต่าขาวอันนั้นคางกบเขืองแบบโคตรใหญ่เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ คางกบนะคะคางกบ ไม่ใช่คางกบเขืองมันก็คางกบ งานเยอะมากค่ะทุกคนงานในสวนนะจนไม่ได้ทำคลิปต่อกันเลยโอ้โหดู พริกช่อกำลังแบบแตกพุ่มงามเลยนนข้างในก็เป็น กำลังดกเลย นู่นดกย้อย นู่นพริกหยวกค่ะนู่นนี่กำลังตูดแดงดูย้อยลงดินต้นเท่านี้ เม็ดมันใหญ่กว่าต้นอีกนะ <laughs> พริกอย่างมาต้นใหญ่ต้นน้อยแท้เม็ดใหญ่กว่าต้นตัวนี้ดกย้อยเลยค่ะเนาะ พริก ปีนี้ปลูกมะเขือหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะเพราะว่าพี่สาวซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่งมาให้เนาะ มาให้ถึงที่เยอรมันนะคะ ฝากเพื่อนมาอู้ดูมะเขือหยาดทิพย์ กำลังดกเต็มเลย ดูอันนี้ก็กำลังดก <laughs> ย้อยลงดินหนูเนี่ย สัปดาห์นี้นะคะอากาศร้อนได้ใจฮ้อนคักเหมือนกับสงกรานต์บ้านเราเลยทุกคนตอนนี้เยอรมันสัปดาห์นี้นะคะแต่ถ้ารู้ไปที่30กว่าองศากลางแดดแบบฮ้อนบักคักเลยคุณหญิงอยู่กลางดงมะเขือ คลิปนี้จะพามาเก็บมะเขือแบบจริงจังนะคะซึ่งแบบทำคลิปแล้วก็มีอะไรให้ทำแล้วก็ต้องไปนู่นไปนี่นะคลิปไม่ได้ต่อกันเลยทุกคนงานเยอะมากงานในสวนยิ่งในช่างเนี่ยทำบ้านหลังที่สองเนี่ยนะคะต่อเติมบ้านใหม่นะคุณเองก็ไม่ได้นั่งเลยคลิปก็ อยากตัดก็ไม่ได้ตัดเพราะแบบต้องช่วยเธอนะคะเพราะว่าทำอยู่คนเดียวเนาะหนึ่งก็ช่วยคุณเองวิ่งไปวิ่งมา มาเก็บมะเขือกันค่ะมันก็อีกค่ะโน่น อันนี้มะเขือหยาดทิพย์นี่ คุณเองก็ชอบกินมะเขือเปราะมากเลยนะคะนี่มะเขือเขียวลาย ต้นนี้แต่ก่อนใบมันเหี่ยวนะคะใบมันจะเหี่ยวเหี่ยวเหลืองๆอ่ะถ้ามันเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนพยายามตัดออกนะคะตัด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 แล้วก็ ค่อยๆดูแลนะคะจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะให้ปุ๋ยให้ดูอันนี้ใส่ไปแค่รอบเดียวเองนะ ดูลูกได้กินแล้วเนี่ยอุ้ยก็มะเขือคางกบ คางกบลาย ลายลายกำลังติด โอ้ยมากินมะเขืออันนี้มะเขือส่วนอันนี้ไข่เต่าขาวนะคะ โอ้ย ดู เอาไปซิมกันนะเราไปเก็บทางโน้นดู ในกระถางเต็มเลยนะคะนะกระถางก็ดกดก เนี่ยงานทุกคนตัดกิ่งไม้มาบดบดบดแล้วก็ตากให้แห้งนะคะมันมีแดดอยู่เนาะตากให้แห้งดูเดี๋ยวค่อยมาเก็บในกระถางเดี๋ยวไปดูในแปลงก่อนนู้นเต็มเลยแมงลักก็เป็นดงเลยค่ะกะเพราปลูกอยู่2ต้นนี่มีอยู่เด้อกะเพราอุ้ยหน่วยบางใหญ่ เดี๋ยวมาเก็บก่อน ตัดได้ไหมนะ โอ้โหการ มะเขือเทศยังไม่ให้ดูดูดกแดงย้อยเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันเนาะโตแล้วนี่ โอ้ยเอาไปเถอะ โอ้โห ทุกคนดู หน่วยใหญ่แท้ บักแตงโมเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ โอ้ สี่ลูกใหญ่ในกระถางก็มีทุกคนเนาะโอ้ยอีละมันก็เป็นดากสิบะเนี่ย เอามาในกระถางตรงนี้ก็มีอีกนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น มะเขือเขียวลาย นี่ก็ไข่เต่าขาวเนาะ ก็อยู่ในกระถางนี่แตงกวา งานในสวนเยอะเลยดูมะเขือยาว <laughs> ปลูกต้นเดียวนะคะเพราะมันรอดมาต้นเดียวเนาะที่เพาะตั้งแต่กุมภา แล้วก็มันรอดมา นี่ก็มีมะเขือเขียวลายอีกโอ้ย เป็นคนชอบกินมะเขือเปราะมากนะคะก็เลยแบบปลูกพันธุ์ไหนก็กินหมดนะคะเพราะว่าชอบกินแล้วที่ชอบที่สุดคือมะเขือตอแหลแต่ว่าเมล็ดพันธุ์มันนะเพาะแล้วไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวกลับไทยเดี๋ยวไปเอาเมล็ดพันธุ์มาใหม่แล้วมาปลูกกัน ดูพริกหยวกทุกคน พริกหยวกเม็ดใหญ่มากดูพริกหยวกนะ โอ้ย นี่ก็จะเก็บพลัมอีกนะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่ามันยังเหลือพลัมอีกเก็บให้พ่อปู่แม่ย่าให้ เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูฟักแมวแล้วก็จะจบคลิปแล้วกันทุกคน นี่แหละค่ะแต่ละวันปีนี้แบบงานเยอะมากกินีตรงนี้ก็มี นู่นผักบุ้ง มาให้ทุกคนชมฟักแมวดูทำที่เลื้อย ค้าง ยาวไปนู่น <laughs> กำลังเลื้อย ดูฟักแมวทุกคน เดี๋ยวจะมาตัดใบนะเนี่ย ดูจะได้กินแล้วเด้อฟักแมวเนี่ยดู จะมาตัดใบมันจะได้บำรุงลูกมันเนาะทานตะวันก็สวย มานั่งแล้วค่ะทุกคนนี่มะเขือเปราะอันนี้มะเขือเปราะ ชื่อพันธุ์ก็คางกบเคืองนะคะ ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้แต่ในซองมันก็ดูเหมือนใหญ่นะคะแต่ไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ชิมไหมจ๊ะทุกคน ชิมไหม <laughs> นี่บักแตงโมหรือบักเขือเปราะ ลูกเดียวก็เต็มหม้อแล้วนะเอาไปซุปหรือเอาไปแกงเขียวหวานไปแกงอ่อมกันดีเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนขอไปรดน้ำพืชผักนะคะแล้วก็ เก็บกวาดนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะไป เข้าบ้าน อากาศกำลังดีแบบเหมือนอุณหภูมิอ่ะเหมือนร้อนเท่าเมืองไทยเลยนะตอนนี้ทุกคน อย่าแบบเย็นสบายแบบตอนเย็นเนาะมันก็จะอากาศเย็นลงแต่กลางวันอ่ะร้อนที่30องศา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากมายที่มาติดตาม T Ning in Germany รับมะเขือยักษ์ไปซิมไหมคะ?